ว่าจะเท่าเราหรือไม่เท่าเราโอซีแม่งไว้ก่อน
เดี๋ยวพวกเฮียนี่ลงไปในดันโซโล่เห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เห็น
เอานะไหนดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งเข้าไปในดานโซโล่
เป็นเป็นตี้เลยคุณครับเอาแม่งเลยไหมสี่จุดสองเงิน
ปล่อยไปเถอะ
เหี้ยเอ้ย
เหมือนกัน
เฮ้ย
เงิน
ปล่อยให้น้อง
ผมยืนอยู่หน้า
เหมือนกัน
ได้เกิด
ถามจริง
ดัน ทุกคน
บัตรเซ็ตละแสน
ใคร
ผมยืนอยู่หน้าดันแม่งเข้าดันโซโล่ไป
ก็นั่นแหละเข้าเป็นสิบเลยคุณทัพสี่จุดสองอ่ะ
อ้าวรออะไรอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปิ้งกันปิ้งกันเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามีเดียมกันดีคุณทัพ
เอ้าไม่ซัดมันเหรอ
อ่าก็ได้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 มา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 
ซ้อมอยู่ไหมซ้อม
เทสกิลเทสกิล
ซ้อมซ้อมมือกับน้องก่อน
สองมือสองมือ
ซัดแม่งเลย
โอซีไหมสี่จุดสอง
แล้วเป็นเราขี่เสือมาวะ
ขี้เกียจละ
เอาได้มึงจำมึงจำภาพมันนั้นได้เหรอวะไอ้เหี้ยเฮฟวี่เมสอีเดียวฆ่าเราหมดทิ้งทั้งตี้อ่ะ
อ๋อติโชคนั่นนะ
สี่จุดสองไม่โอซีนะผมลงแล้วนะ
อ่าลงเลย น้อง
ปังครับ go bro let's
น้อง
เจ็ดเมตีฟาร์มไอ้สัตว์ไม่บอกตีฟาร์มลงไปไอ้เหี้ยเฮฟวี่เมสยืนห้อยหลังกระโดดมาปึ้งอี
go
นี่
เดียว
นี
ไงล่ะ
หายทั้งตี้เลย
อู้
่
อู้
ห้าจุดหนึ่งสี่จุดสอง
สวัสดี สวัสดี ไอ้เหี้ยตาย
มึงได้เลิกเล่นแน่ไอ้เฮีย
พี่ปาเตรียมแคบเลยพี่
เฮ้ยแบร์พาวแพงแบร์พาวแพงฮัลโหล
พี่ตอนนี้ปาง
เนี่ยนะ
อ้าวติดคอมแบทไอ้สัตว์มึงตายหนักเลยคราวเนี้ย
ไอ้เหี้ยตะเกียวกู
ฮะ
ไอ้เหี้ยตาย
เหี้ยอะไรวะน่ะ
เอ้าอย่าออก
พี่ยักษ์เกาะ
ตะเกียวเหี้ย
มาอย่าออกมาไอ้เหี้ยมันกลับได้
สี่จุดสองไอ้เฮีย
ได้กลับได้กลับได้ได้ยังเปิดอยู่
สี่จุดสองอ่ะอยู่ข้างนอกอ่ะโอ้โหตัวละแสนไอ้
ไอ้ที่ว่า
ไม่เซ็ต
เหี้ย
ไม่ตัวละแสนไอ้เหี้ย
มีที่ว่าไหนพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมาตามาตาตอนนี้ก่อนไหม
สมเพศจัดตัวละแสน
เงินนะเว้ยแต่พี่มาตาตอนนี้เร็ว
ตรงไหนก็เงินฆ่ามัน
เฉย
ตัวละแสนไอ้เหี้ยจะอ้วก
น้องๆ
ได้พอห้าแสน
เฮ้ย เฮ้ยผมจะบอกว่าในตัวผมห้าแสนแล้วนะตอนนี้
โอ้โหเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นเวย เวยจ้า
ไอ้เหี้ยแบร์พาวตัวเมื่อกี้ห้าแสน ขอร้องละ พวกมึงเข้ามาทำอะไรกันในดันนี่
เรากลับไปเที่ยวพอปิดกันนะเดี๋ยวจะลงตาติกเลย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
วายเออ
ลงติกเลยดีน้อง
แม่งยังหลอนเลย
We can go anywhere you like.
จุดจบของการถ้ามีเครื่องหมายตกใจ
ไป ไปไปต่อ หลอนที่หายอะไรวะ ใครไม่มีกระเป๋าปะผมมีกระเป๋าได้มาเมื่อกี้
โอ้
สองอัน
แล้วสกิลยังมาปาน้ำแข็งเลย
เอาปะ เอาปะ
เดี๋ยวค่อยก็ได้
อ่าได้ได้ได้สติ๊กก็ได้
เผื่อตาย
มึงเอามึงเอามงกุฎไปให้คนอื่นดิกูคอไม่ได้ละแฟนกูนอนละ
จี
แล้วไอ้แบร์พาวตัวเมื่อกี้แม่งวิ่งไปเฉยๆก็รอดละ
ดี
แม่งกดหัวจูเฉย นี่มันเอาเบี้ยนยามดึก
โมบายเกมโมบาย
จริงจริง
สตันแล้วออกอ่ะ วายเฮียเนี่ยเบียนโง่
สตันแล้วออก
โลคีแรมเพจ กูจะบอกให้ตอนนั้นเราใส่ก้าวไปเป็นล้านคนไปไปลุมไอ้เหี้ย ไปลุมไอ้เหี้ยเฟนทวีตอะ แตกไอ้สัตว์เจอเสื้อมิดวอล์กแม่งแค่สองคนเอง
แต่เวทีนี่คือในคลิป
ผมได้เสื้อเคฟการ์ดมากับแบร์พา
คลิปลองก็เกตในตำนานของมึงเลยนะ
ผมพร้อมที่จะดึงทุกตัวที่อยู่ในรัศมี
ไม่ให้
โอ้ยเหี้ยพ่อมึงไอ้สัตว์เดชชิบหาย
น้ำน
เราไปซอยล่างไหมเราไปซอยล่างไหมตอนนี้มันแดงหมด
ไม่ใช่ตอนล่างก่อนเหรอ เดินไปก็ตายฟรีไอ้เหี้ยเหี้ยนะก็
โอ้
เหี้ยพามึงอ่ะมึงอ่ะพูดดิ
ไม่น่าไหว
เฮ้ยเจอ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 ซัดเลยซัดเลยซัดเลย
เอ้ยเดี๋ยวโอซีก่อนโอซีก่อนมาใส่เก้า
หลังก็เข้า โอซีโอซีโอซี
โอ้โหโคตรมั่วเลยเหี้ยมาตาวาไม่มั่วจัด
ข้างล่างมีนะข้างล่างมี
ปัดวาดิปัดวาเฮ้ยช่วยรักก่อนพี่
หนึ่งดาบหนึ่งดาบหนึ่งดาบ
โดนวุ้ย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 
ช่วยรักช่วยรัก
สองดาบสองดาบ
กดยาเอารักกดยาเอารักกดยา
สามดาบพร้อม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 ลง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 
ำลงลง ไอ้เหี้ย
ลงได้ปะ
อะไรวะน่ะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
กดพีได้ซัก
ตาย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 อยู่ตายอยู่
สวยสวยสวย
ตาย
สวย
สวยสวย
อยู่พี่
สวยสวย
โดนวุ้ยโดนวุ้ย
เดินเดินวนต่อวนต่อวนต่อ
มันตายอยู่มันตายอยู่
เอาล้างเอาล้างกดยากดยายัง
สองดาบสองดาบสองดาบ
เดี๋ยวนะ
ใครล่างได้ไหมใครล่างได้ไหมมีตัวล้มอยู่ข้างล่าง
อ่ะผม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 ยังมีผมยังมี
พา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 มันตัวซีพามันตัวซีพามันตัวซี พามันตัวซีพามันตัวซี
อ่ะสิบวิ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 
ผมจับพระอยู่จับพระอยู่จับพระอยู่สามดาบสามดาบพร้อมไหม
สิบวิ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 ป่าดอะไรก็ได้
สาดาแทงแทงแทง
ป่าดแล้วไอ้เหี้ย
สวย
เร็ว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 
ข้างล่างข้างล่างมีแอนเตอร์อยู่นะ ข้างล่างมีตีแอนเตอร์อยู่
รีบรู้
ชนะแล้ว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 
ข้างล่างผมมีตีแอนเตอร์อยู่นะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ้าตับอัพ
ได้ได้อยู่ได้อยู่เอาเอาให้หมดเอาให้หมด
กูทับกูทับได้อยู่กูทับได้อยู่เชื่อผม
ได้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 
ไอ้ที่ออกไม่ได้
ไอ้ตีอื่นไม่ต้องสนเอาเอาข้างหน้าก่อน
ตาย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 
โหเหี้ยแตกทั้งตัวไอ้สัตว์ตัวเล่นชิบหาย
สวย นี่ไงเฮีย
รีบรู้รีบรู้มันมีอีกตี้มันมีมันติดมอนเมื่อกี้เห็นมันล้มมอนอยู่
ดวงเท้านะดวงเท้านะ
ไม่ต้องเก็บเสือไม่ต้องเก็บเสือ
เปลี่ยนรองเท้าด้วยนะเปลี่ยนรองเท้าด้วย เปลี่ยนพาสซีฟอะ
ไม่ต้องเก็บเสือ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 
เก็บมาแล้วเก็บได้เก็บได้เก็บได้
โอเคโอเค
เหี้ยกระเป๋าตี
เก็บได้หมดเลยเก็บได้หมดเลย
กูบอกแล้วมันสู้ได้ไอ้เหี้ย skill play ออรัสมึงเล่นเห็นแก่ตัวเป็นไงไอ้ควายมึงมีเพื่อนไว้หาพ่อมึงไงไอ้เหี้ยเออไอ้สัส
เอ๊ะตอนที่เราบอกเจออ่ะกูอ่ะเจอด้านล่างแล้วมึงก็เจอด้านบน
เออผมก็เจอด้านล่างไอ้ตีแอนเซอร์แม่งล้มมอนอยู่เลยเดี๋ยวฟัก
กระโดดมาเย็ดก้นกูแล้วไอ้เหี้ย
ขึ้นเลยไหม
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่
ข้างล่าง
มึงเอาของ
ข้างล่างอยู่ไอ้สัส
ล้มมอนอยู่
ให้พี่ปาพี่ปาพี่ปาไม่มีเงินซื้อเพชรแล้วพี่ปาไม่มีเงินซื้อเพชร
อ๋อ
เออ
เออกูเหลือสี่ส
ออกี่ออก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 
หมื่นสาม
ไอ้เหี้ยแม่งกระโดดมาเย็ดก้นกูแล้วไอ้เหี้ยน่ะ
ไอ้เหี้ยมาเอา
เข้าติดเลยนะ
เขาเออผมถึงละ
เงินก็หาไม่ยากนี่หว่า
ไอ้เหี้ยกลัวนะ
โอ้โหถ้าเราเล่นเก่งไม่มีอะไรหายากพี่
กลัวกลัวนะคนเข้ามาแม่งคงตกใจอ่ะ
เหี้ยมันตายเหี้ยเยอะแยะ
ไอ้ที่หายากอ่ะคือ player ที่เล่นเก่งเว้ยไอ้เงินอ่ะชิว
คือ เมื่อกี้เนี้ยมันมีไอ้ตี้ตี้หนึ่งอะแม่งล้มมอนอยู่ข้างหน้านี่เลย
ที่ฟาร์มนะอินคิวบัสอ่ะ
เออแล้ว
ๆเออ
เห็นเห็นอยู่
คือตกใจหมดเลยสัส
ผมเห็นฮัลโหลฟอร์เทียบเจ็ดอะ
ไอ้ ไอ้คอลเลอร์แม่งโคตรมั่วเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยข้างล่างนี่โคตรอ่อนน่ะ หรือตรงนี้มันไม่เห็นกูโดนกระทืบวะอยู่ตรงไหนกันวะ
เห็นเห็นถุงเงินนี่ปะ
มันไม่เห็นมันไม่เห็นโยขึ้นวน
แม่งล้มมอนอยู่ตรงเนี้ยแต่ว่ามาเอา
มันเห็น
ใช่
ไม่
มันเห็นขอบ
มันล้มบอลมัน
ได้เพราะว่า
ชื่อ
ล้มบอล
ต้องตีข้างบนก่อน
ไม่แค่ขอบอะ
มันเห็นขอบชื่อ
มาวน
ไปไปแถวเดียวแถวเดียว
มันมันเป็นเซตปาล์มมันเลยไม่กล้าสู้ไอ้เหี้ย
เอ้ยอย่าปั่นกู
หลบสกิลมอนได้นะ
เหี้ย
พยายามหลบแล้วไอ้เหี้ย
เมื่อเช้าจีนหวานไม่ตายเพราะไม่หลบสกิลมอนเลย
ไหนสะบัดใบวะ ไหนสะบัดใบอะ
มันเอาย่ำเท้ามา
เดี๋ยวไอเอาระเบิดต้องเป็นจำเท้านะ
แปะคนเดียวเหรอ
ใช่ใช่ไอสะบัดใบมันไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะ
เอาไปมันถวาย
กูจะสะบัดใบที่แบงค์แม่งบอกว่าย่ำเท้าย่ำเท้านั่นแหละ
ย่ำเท้า ย่ำเท้าไม่ได้ damage อีลิทด้วย แล้วก็ฮิว
ใช่ใช่แต่มันเป็นเป้าเดียวไงไม่ใช่เราหรอก
อืมจริงย่ำเท้านี่แม่งเสื้อเสื้อตีแท้
เล่นพระเอาเบอร์มันก็เลยต้องเบื่อมือไงเหี้ยมานั่งแปะทุกคนนะสัตว์มันเลยไม่ใครอยากเล่นไอ้เหี้ย
เออ
ๆกดกด hotkey แบบว่านิ้วเป็นระวิงอะ
มึงเคยเห็นในนั้นปะไอ้นั่นอะมีคนก็เลยจะกด E แม่งโดนไอ้มัดไอ้มัดเตะออก E ของเนเจอร์ไอ้เหี้ยแม่งที่หนังจัด
ไม่มีอะไรสิ้นหวังเท่ากูเล่นโซไซแล้วกูเตะออกทั้งกิวแล้วไอ้เหี้ย
อ๋อตรงนี้เลยดีกว่าไอ้
ตรงนี้เลย
เหี้ยตรง
ไอ้คลิปมา
ไอ้เหี้ย
นี้เลยสัตว์
แล้วนะ
เออผมเตะมันออกทั้งกิวเลยพี่ออกแคบอ่ะ
แม่งตัด แม่งตัดทั้งตัดทั้งกิวไอ้เหี้ย
โล่งเลย
อุ้ยตรงนี้โล่งอุ้ยมาแล้ววะลอยมาละ
ในตีเมื่อกี้แหละ
ได้ลุ้นอีกแล้วไอ้เฮีย
ลอยมาแล้ว
ตีนั้นเปล่ามันฟาร์มแล้วมันขึ้นข้างบนเปล่า
ไอ้ตีอ่อนเมื่อกี้มันมันสคริปต์เลยเหรอ นี่นี่ทางนี้นี่นี่ฮะทางนี้ทางนี้
มันตาม
เฮ้ย
เฮ้ยนะไอ้
ไอ้เหี้ยนะไม่ใช่
แล้วถ้าปาไม่นี่ด้วยนะไม่ไม่ซ่อมของเลยนะ
ห้องนั้นห้องนี้ห้องนี้
ที่ฟัง
เฮ้ยไหวไหวไหวมันไม่ได้ลดนี่
เย็นเช่
มันต้องแดงก่อน
อ๋อ เดี๋ยวพี่
มันต้องเหลืองมันต้องเหลือง
ต้องเหลืองก่อน
ผมจะเลือกพี่สองพันเจ็ดไม่ใช่เหรอ
ฮะ
เฮ้ยเจอเจอ
โอเคเจอเจอ
หมายถึงว่าเจอรอยเจอรอยเจอรอย
โอ้ให้ความหวัง
ไม่เอาตีนั้นอ่ะ
ผมว่า
สองพัน
ขึ้น
มันไปเกาะ
เจ็ดมันนี่เทียบแปด
แล้วอย่างวะ
อันนี้เหลี่ยมเหลี่ยมซิกไอ้ควายนี่กูนักแกะรอยนี่
อ๋อ
นี่
นักแกร้อยในเอ
พันสอง
ปาล์ม
เทมใหม่ปะ
ปาล์มคุยอะไรของมัน
ไอ้ที่ใหม่พ่อมดิเหี้ย
เฮ้ยมันลงชั้นสองวะ
นี่ นี่ โอ้โหไม่รอดแล้วโอ้โหไม่รอดแล้ว
โอ้ชัดเจน โอ้ ชัดเจน
กูเห็นอะไรนี่ รองเท้าเฟย์
รองเท้าเฟสเกลเหี้ย
เอ๊ะแต่เมื่อเมื่อกี้เราลืมเพลงฟูดแล้วไป
ลืม
กูสั่งเทกูสั่งโอซี
เออแต่เมื่อกี้กูแต่เมื่อกี้กูเทคฟูทันนะ
ผมเช็คแล้ว
กูสั่งทั้งคู่อ่ะ
เออ ผมเช็คก่อนเข้าไฟ
เจอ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 
เออเหี้ยเอานะไปที
เจอเจอเจอเจ็ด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 
เจอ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 
ลองไปลองไป เอามันหน่อย
ไอ้ยติดมอนเลยติดมอนเลยเลย
โอ้เรียบร้อย
น้อง ไปไหน
มาหลังเลยมาหลังเลยมาหลังเลยกูลึกแล้วกูลึกแล้วมาเลยมาเลย
มา
ตามหมดตามหมดตามหมด
อุ้ยน้องหมุนอ้าว
ตามหมดตามหมดมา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 ดันมาดันมาดันมา
พระอยู่ข้างหลังนะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาพระก่อนเอาพระก่อนพระตัวเดียวพระตัวเดียว
ตายหมดเหี้ย
รับคุณ
แม่ง
ของเราใช่ไหม
โอโห อุ้ย
อ้าวไปทางตันเหรอ
เชี่ย เชี่ย
อะไรของมันวะ
ตรงไหนตรงนี้
ไปไหนอะไปไหนอะ
เชี่ย
กูติดมอนเยอะเกินไปโอ้ยแต่กูไม่ติดคอมแบทเฮีย
ได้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 
เหี้ยมาพาดีวาย
มีตัวล้มนะตัดยังอ่ะ
กูไม่ กูไม่ติดคอมแบท
มันมันติดคอมแบทมันติดคอมแบท
ดึงไงดึงไงจะตัดจะเอาสแต็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวล้มมันจะตื่นตัวล้มมันจะตื่น มันมันไม่ติดคอมแบทตัวล้มอ่ะ ตรงนี้ตรงนี้ดึงผมดึงให้ฟาดหน่อยเอาฟาดไป
ผมติ๊กอยู่ฮัลโหล
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ยวะเนี่ย
ตายแล้วตายแล้ว
เจ้า
มีตัวอีกหัวเรืออยู่อะตัวท้ายอะ